ถ่ายคลิปแล้วเจ้านาย3คนเลยนะ ประธานแชมป์ระดับแชมป์ โซนโซนโซน โซนลองหน่อยโอ้ยลองหน่อย โอเค เฮ้ยเอาไหม โซนมาโซนมา โซนมาโซนมาไม่เฝ้าไม่เฝ้า เฮ้ยไม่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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่มีอะไรเลยเออ ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรเลยมึงเนี่ย
เล้าลมเล้าลม
ไอ้เหี้ย
ลูกไม่มีที่อะไรเลยนะ
หยกอ่านดีๆนะน้องอ่านดีๆ หยกเอาจะดูดีๆนะหยก หยกดูดีนะน่าจะส่องนะ โอเค โอเคโอเคมาโกมาโกมา ทางมาทางมา
ช้าช้าค่อยๆเซตค่อยๆเซตใจเย็น บอลมีช่องบอลมีช่อง
ชัดแล้วให้ชัดแล้วให้ ชัดแล้วให้ ชัดแล้วให้ชัดแล้วให้ ชัดแล้วให้น้องง่ายง่ายง่าย โอเค ให้ไปให้ไป ชัดแล้วให้จาน โอเค กล้ากล้ากล้า โอเค ตามหน่อยตามหน่อยโอเค ตามหน่อยตามหน่อยนั่นแหละ
เวลายืนในสนามเลยสัตว์ ลงมาก่อน
หลังเข้าน้องหลังเข้าโอเคเอามามามาตามมาตามมาตามคนนึงโอเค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  โอเคโอเคออกแล้วโอเค เอาเนื้องานนะน้องไม่เอาน้ำนะ โอเคได้แล้ว อุ้ยสวยโอเค ผ่านไปแล้ว30 วิ30 วิเอง ได้ดิเต็ม ไม่ได้ได้ไงอ่ะ โก้
ลบ
จานเมื่อกี้แฮนะเขาดันผมเห็นอยู่ ผมเห็นนะตัวทีจาน ว่าจะเห็นเป็นสองล่างก็ได้ตาผม เฮ้ยดูตัวว่างนะดูตัวว่างนะ อ่านนะอ่านนะ อ่านนะ
เฮ้ย
จานเมื่อกี้ ว่างนะ
เฮ้ยอย่าเขาเล่นง่ายเฮ้ย
เมื่อกี้ว่างเลยอะรู้เลยอะ เก่งอะกูอะ
ปล่อยป่ะนัด
นั่งเงียบยืนเงียบวะ ถ่ายมาถ่ายมาโอเค ชัดแล้วให้ชัดแล้วให้ ตัดแล้วตัดแล้วโอ้ย อุ้ยยัดแม่เอ้ย สวยได้ ไอ้เหี้ยฝั่งวันนี้จานที่เราคุยแม่งไปอยู่ฝั่งโน้นเฉยวะปกติเราคุยคนโน้นเนี่ยเราย้ายไปตรงโน้นไหม ยกไปสามขวดเมื่อ ทำไมเนี่ยคุณเป็นอะไรกับผมหรือเปล่าเนี่ยไม่บอกถาม จานบอกจานไม่ได้กับผมเปล่า บอลบอลโอเค โซนมาโซนมาโซนมาโอเค โซนมาโซนมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยโอเค
เฮ้ยหลังด้วย
โอเคสวยอ้อยน้อง โอเคอ้อย โอเค
โอ้โห
ทีเดียวทีเดียวโอเคทักจัน เข้ามาเข้าคนหนึ่ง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 โอเคโอเคโอ
เดินออยเดิน เฮ้ยหลังเฮ้ย
เฮ้ย
เคมามามาน้องมา
ช่วยเลยเฮ้ย
คนหนึ่งคนหนึ่งอ้อย โอเค โกเล่นโกเล่น ถ่ายไปถ่ายไปโอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละคน
ที่เปิดตัว
เอ้า
โอ้
เฮ้ย
เค
สองทีสองที
ยกระวังข้าม
โอ้ยกูขมิบเลยไอ้หยกไอ้ทิศ ไอ้หลวง
ไอ้เบสไปชุดดิ
หลวงนี่สัส
ไอ้เบสไหนวะ
พี่ใจเย็นเดี๋ยวกูกดดัน
ไปจะไป โอเคลากได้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 
สวย
ตัดแล้ว
สวย
ไม่ อ๋อไม่สั่น อ๋อไอ้นุ่นน็อตอ่ะไอ้น็อตอ่ะ ถ้าชัดไอ้น็อตอ่ะ
อื้อหือ
ไม่เป็นไรโซนได้โซนได้
อาจารย์เป็นตัวนะ เปลี่ยนไหนอ่อน ออยไปขวาขวา มาวาง มาเล่นกลาง จานเดี๋ยวเปลี่ยนตัวนะครับ
โกอานโกอาน ไอ้หลวงไอ้หลวงนิ่งหน่อยหลวง เอาไหมยกยกเอาชัดๆยกน้อง
อื้อหือ
คนหนึ่งคนหนึ่งเข้าคนหนึ่ง
เฮ้ยยก
โว้ยดี
สวย
ไป ไม่นิ่งไม่นิ่งเสียงหน่อย
ไหน
จำเดี๋ยวตัวนะจำเดี๋ยวตัวนะ จำเดี๋ยวตัวนะโอเคครับผมครับ ดูตัวว่างนะดูตัวว่างนะ ตัวว่างนะ
กายเกมมัน ไม่ได้นี่ไป
โอเค ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
โอนโอนโอนเล่นเกมหน่อยเขารับไปแดนเร่งหน่อยเลย
โอเคโอเค
โอเค จะ10แล้วพี่
ผ่านไปแล้ว2 นาที โอเคได้แล้วไป
โอเคสวย สวย ซ้าย
โอเค
สวย ตุ้ม สู้
เย็ดแม่เอ้ย ไป ต่อ
กูและมีไม่ยอมสั่ง
ไอ้เกมมันดูยาเทียมเลยว่ะ
ผิดที่ยา
สนามไม่ดีสนามไม่ดี
ไม่ดี
เกมไม่เป็นไรพี่โทษยางยาเทียมด้วยที่เกม โซนมาโซนมาสั่งด้วยแนวรับ
ห้าทีห้าที
พี่ไป โอเค
คนยังมีคนรู้ได้
ไปเจ็บร่างหมูนะทำเรื่อง
ยังไงก็มีคนรู้
โมโซตัวเหล็กมา
โอ้โหเหี้ย
โอ้ โอเคโอเค โอ้ยหลังเข้าโอเค โอเค
สวย
ไปได้ไปได้ไปได้ ไม่ เติมแค่ติ้งไปไอ้แอ็กอยู่ตลอดเวลาเลย เดี๋ยวขาดแต่ติ้งนั่นแหละ
โอเคเดี๋ยวให้
เนี่ยติ้งแล้ว
เดี๋ยวให้พี่น็อตมาฟัง
สวยเพื่อนสวย ถอดเพื่อนสิชอ
5 นาที
โอ้ยชัดใส่โอ้ยชัดได้ใส่ ว้าว อาจารย์แน่นอนเปล่า
เดี๋ยวโดนสวน
โอเค เกมได้แล้วจาน
เฮ้ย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 
พี่มา
ไกลไกลเบียร์ว่ะจอไม่ได้เถียงไม่ได้ ไปกับเจ๊กก่อนต้องไปกับเจ๊ก
เฮ้ย
มามามา จานลองดูไอ้น็อตอ่ะจานลองดูไอ้น็อตจานลองดูไอ้น็อตโอเค
ออยออยลองออยออยลองเลย
ออยดูไอ้น็อตอ่ะ ดูไอ้น็อตอ่ะ โอเคพัดจาน มารอมา เอาหน่อย2 นาที เอาออย โอ้โอเค ออย ยก
เรียบเรียบ
ได้ดูได้อยู่ เอาบอลมาเอาบอลมาเล่น โอ้ยที่ออกหลังเลย ได้เลยกี่นาทีครับ นาทีเดียวโอเคขอบครับ นาทีเดียว จอนาทีเดียว ยกนาทีเดียว มาจานนาทีเดียวจาน นาทีเดียว ขอลูกหนึ่งขอลูกหนึ่งขอลูกหนึ่ง ขอลูกหนึ่ง ออยใจมาขอลูกหนึ่ง เฮ้ย ทำได้ทำทำได้ทำ ทำได้ทำ เอา ทีเดียว โอเค
สวยพี่นัท เฮ้ย
แม่ แนวรับแนวรับอ่านนะแนวรับอ่านนะโอเคโอเค หลังเข้าหลังเข้า ไปได้ไปได้
สวย
ไปได้
โอเคซ้าย
เอา
เรียบ นี่เฮ้ย
เจ็บแม่
จานเป่าเลย เป่า 10